สวัสดีครับ ก็มาชมรีวิวแกะกล่องของ True Smart 4G 3.5 Hybrid นะครับ ตัวนี้เป็นสมาร์ทโฟน Android ที่สามารถใช้งานได้ทั้งหน้าจอระบบสัมผัส แล้วก็ปุ่มกด แบบดั้งเดิมนะครับ ก็เหมาะกับซื้อให้ผู้ใหญ่ใช้นะครับ เนื่องจากบางท่านก็ยังคงเคยชินกับมือถือปุ่มกดรูปแบบเดิมๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็วางจำหน่ายแล้วผ่าน True Shop แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วไปนะครับ ในราคา 1,590 บาทนะครับ ก็มาดูแกะกล่องกันนะครับ ว่าภายในเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เบื้องต้นเนี่ยก็จะเจอกับตัวเครื่องนะครับใบรับประกันคู่มือการใช้งานต่างๆนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ครับ ตัวนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ 1,500 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็มีหูฟัง Small Talk 3.5 นะครับ ให้ใช้งานฟังวิทยุอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีสาย Micro USB แถมมาให้นะครับ แล้วก็มี Wall Charge นะครับ โดยภาพรวมก็มีอุปกรณ์ครบนะครับ ให้ใช้งานได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของตัวเครื่องนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 3.5 นิ้วนะครับ ขนาดกำลังดีนะครับ มีกล้องหน้าด้านบนด้วยสำหรับใช้งานวิดีโอคอลหรือเซลฟี่นะครับ ด้านล่างเป็นปุ่ม numpad นะครับ มีคีย์ลัด HTV นะครับ เข้าเครื่องเล่นเพลงนะครับ ปุ่มกดตัวเลขตัวหนังสือคมชัดนะครับ ขนาดใหญ่เด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดีนะครับ บอดี้ด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะครับเรียบๆนะครับ สามารถเชื่อมต่อหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรได้ แล้วก็ ช่องชาร์จจะเป็น Micro USB สำหรับเสียบซิงค์เพลงรูปภาพต่างๆนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นฝาหลังที่เป็นสีเมทัลลิกนะครับ ก็อาจจะเป็นรอยง่ายนิดนึงนะครับ แต่โดยส่วนตัวคิดว่าดีไซน์เนี่ยค่อนข้างสวยเลยแหละนะครับ สำหรับกล้องก็ความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับ ก็ถือว่าพอใช้งานถูๆไถๆทั่วไปได้นะครับ ช่องแกะฝาหลังจะอยู่ด้านข้างนะครับ ก็อาจจะแกะยากนิดนึงนะครับ เมื่อแกะฝาหลังออกจะพบกับช่องใส่แบตเตอรี่นะครับ สามารถ hot swap ได้นะครับ มีช่องใส่ซิมการ์ด 2 ช่อง ซึ่งช่องแรกเนี่ยจะล็อกสำหรับใช้งานซิม TrueMove H เท่านั้นนะครับ ส่วนซิม 2 ใส่ซิมอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็มีช่อง micro SD card